บันเนี่ยนะครับมีคนประเภทที่ชอบเหมือนแอบอ้างในหลวงแอบอ้างราชวงศ์ เพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเองนะมันมีสองประเภทที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะประเภทแรกก็คือ อยู่ใกล้ชิดจริงหมายถึงว่าทำงานรับใช้จริง แต่ก็มาแอบอ้างเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองนี่ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองเนี่ยคือ ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรเลย แต่ว่าใช้วิธีการคือเอารูปภาพลายของคนที่ใกล้ชิดอ่ะ มาบังหน้าแล้วก็คุยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคนนั้น เป็นคนใกล้ชิดคนนั้นว่าจะสามารถเดี๋ยวพาเข้าเฝ้าแบบนั้นนะเอาเดี๋ยวพาเข้าไปถวายเงินแบบนี้นะคือหลอกเขาอ่ะ แบบเนี้ยผมกำลังจะบอกว่ามันเกิดขึ้นมาก นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ถูกเข้าใจผิด จากคนที่แอบอ้างนะครับดังนั้น ผมบอกเลยนะคนที่ทำงานใกล้ชิดพระองค์จริงๆเนี่ย ไม่มีทางที่จะแอบอ้างเลย เขาจะเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็เขาก็จะ เหมือนวางตัวแล้วก็จะไม่ไปติดต่อไม่ไปอะไรเลยนะอันนี้คือสิ่งที่คนที่ทำงานรับใช้จริงๆดังนั้นคนไหนที่ไปแอบไปมักเหมือนกับไปคุยใหญ่คุยโตคุยโว แอบอ้างชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากคลิปนี้เตือนทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ